ทรงดำรงตำแหน่งจเรการอนุสรณ์แด่พระองค์ท่าน ศูนย์การทหารม้า
พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวแถว ตรง ยกอก อึ๊บ
ได้กรุณากล่าววัตถุประสงค์
กระทรวงกลาโหมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านประธานทหารเหล่าทหารม้าประจำปีระหว่างนายทหารม้าที่อำลาชีวิตราชการพลโท8ท่านพลต เพื่อตอบแทน ประการที่สองเพื่อให้นายทหารม้าอาวุโสให้ความรู้ความยกย่องสรรเสริญจารึกไว้พร้อมรบและสง่างาม เป็นที่
ในฐานชั้นนายพลที่จะเกษียณอายุราชการ
พวกเราเหล่าทหาร
พระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารเกียรติพิทักษ์วงศ์ ท่านเป็น
<laughs> ในวาระที่นายทหารเหล่าทหารม้า จะครบเกษียณอายุราชการทหาร ประจำปีพุทธศักราช 2562 ผมขอมอบความรัก ความปรารถนาดีให้กับทุกท่าน ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ทุ่มเท เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยจิตวิญญาณทหารของชาติ อันนำประโยชน์มาสู่กองทัพและประเทศชาติตลอดมา การปฏิบัติหน้าที่ของนายทหารชั้นนายพลเหล่ามุ่งหมาย ในการปกป้องค้ำจุนประเทศชาติและราชบัลลังก์